ครับ
เอาเจอกันอีกแล้ว ติดต่อกันได้เลย
ครับผม
ดันทะลึ่งได้แชมป์สองอย่างอ้าววันนี้ วันเสาร์ที่ผ่านมาวันเสาร์ที่27ใช่ไหม
ครับ
ได้แชมป์อะไรมาอีกเนี่ย
แชมป์แวนการ์ดครับ
อันนี้ไปแข่งที่สาขา2พี่นะ
ครับผม
เอาแคนอะไรมาแข่ง
เอาดาร์กอิเลกูล่ามาแข่ง
นะเติม CP ไปยัง GCP
เติมเรียบร้อยแล้วครับ เติมแล้ว
14 เติมครบแบบเท่าที่ครบได้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่ประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ GBT 14เนี่ย เราจะออกวันพุธที่22นะกรกฎาคมทำไมแชมป์2อันเหลือต้าวันนี้ฟิตอะ
ใช่ครับ ใช่
อะไรวะแล้วตกรอบมาเรื่อยๆแบบมีเด็กทักพี่ต้าหายไปไหนเนี่ย มาทีเดียว2ดอกนะครับอาทิตย์หน้าคู่อีกวะเนี่ย แชมป์ 2นะ
ไม่น่าไหว ไม่รู้เหมือนกันครับ
เฮ้ยต้องลองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะ ว่ามีอะไรบ้างอ๋อเดี๋ยวท้ายคลิปพี่จะทำ combo ให้ดูด้วย
ใช่ครับ
นี่เลยเรามาดูเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูเป็นชุดเลยนี่
ปึ้ง
เริ่มจากตัวเกรดศูนย์
เกรดศูนย์ผู้เริ่มต้นนะ
นี่เลย นี่ตัวเก่านะ
หนึ่ง ใช่ครับตัวเก่า
ใส่ 1ใบ นี่ตัวใหม่ปะเนี่ย
ครับ ตัวใหม่ครับ
ตัวใหม่ทำอะไรได้เนี่ย นี่จาก GCP 14 นะ
ใช่ครับ
ใส่4ใบเลยนะ
ครับผม
ทำอะไรได้
เมื่อ G Unit ทำการ stride ครับ soul charge 2เอาการ์ดที่มีความสามารถ Darkness หนึ่งใบแป๊บหนึ่งวางก่อน ต้องติด Darkness ไหม
เอาอ่านชัวร์
ต้องติด Darkness นะครับหนึ่งใบจากใน soul เอาขึ้นมือครับ แล้วเราก็สามารถนะครับ เอามือเราหนึ่งใบเข้า soul ครับ สามารถนะ
สามารถคือเราจะใส่ก็ได้ เอาเข้าไม่ได้เข้าก็ได้
ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเอาเข้าก็คือจะเป็นไอเยเกอร์นี่เยเกอร์เข้า
ไม่เข้าก็ได้ ไหนตัวไหนตัวไหน
soul เข้า blast จั่วครับ
เอ
ได้มือคืน
อจั่วอีกแล้ว ได้โซด้วย ได้จั่วด้วยโอ้โห
ใช่ แล้วก็มีอีก skill หนึ่งครับ ติด Darkness ครับ เมื่อจบ turn เราเลือก rear guard เกรดหนึ่งหรือสูงกว่า แบบผมอ่านดีกว่าชัวร์
ชัวร์
เกรดหนึ่งหรือสูงกว่าเข้า soul เมื่อจบ turn เราสามารถจ่ายค่า cost คือการเอา rear guard เกรดหนึ่งหรือสูงกว่าของเราเข้า soul นะครับ คู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบ ถ้า soul เรามี8ใบหรือมากกว่าหงาย dam หนึ่งครับ
น้องๆอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวท้ายคลิป
ง่าย
พี่จะมี combo ให้ดู
ใช่
โคตรแรงบอกเลย Dark ตอนนี้เก่งมาก แล้วก็มีอีก deck นึงคือนูบาใช่ไหม
อ๋อใช่ครับใช่ใช่
นูบาจะเก่งมากโห
ผมแนะนำอีกตัวนะผมตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ผมไปลองเล่นแล้วแต่มันเก่งมากรอยย่อครับ
อะไรอ่ะ หล่อเย้าใช่ไหม
ใช่ใต้เดียวปิดได้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวต้องผ่าเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวว่างๆพี่จะทำไอ้นี่ให้
<laughs> ดู ผมว่าที่หน้าผมจะเอาแข่ง
ต้องลองดีดีดี ตัวต่อไป
ตัวต่อไปเป็นตัวเก่าครับสามใบ
ฮอตฮอต
ชาลาฮอต
ไม่อยากจะชื่อมันเรียกชื่อเรียกฮอตฮอตแล้วกัน
อันนี้ตัวใหม่ครับกัสทิว
อ้าว
ตัวนี้
แล้วก็เดี๋ยวเกรดสี่เดี๋ยวค่อยบอกทีเดียว
จิกกา ใช่ครับ
อันนี้เกรดศูนย์อีกตัวหนึ่งนะ
เกสูนแอสซัสซิน ตัวนี้มันโด restrict เหลือใบเดียวนะตัวนี้
อ๋อเหลือใบเดียวเลยต้องใส่ใบเดียวอ่ะ
ใช่ ตัวนี้ที่ผมแนะนำตัวนี้ผมอยากแนะนำตัวอันนี้ตัวใหม่ครับ
นี่ตัวใหม่ตัวเก่า เสนอนะ มันทำอะไรได้
ลงช่อง rear ครับถ้า van เราติด Darkness เปิด 5เอา
มันติดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เนี่ยเกรด2ผมติด Darkness หมดเลย แล้วก็เปิด 5 เอา Darkness ที่เป็นเกรด1หรือสูงกว่า 2 ใบเข้า soul ครับ เอาไว้รีด normal หา trigger ครับ
โอ้โหรีด normal ด้วยโซเพิ่มด้วย
ใช่ skill มันจะคล้ายๆตัวนี้แต่ตัวนี้เปิด 7 ยัด1ครับ
โอ้โห แล้วอีก7ใบเก็บเข้ากองอ่ะ
เก็บเข้ากองครับ
นี่ตัวใหม่ตัวเก่า
อันนี้ตัวเก่าครับ ไม่ฟอย
พี่จำหน้าไม่ได้พี่บอกตรงพี่จำหน้าไม่ได้เนี่ย
อันนี้ก็ตัวเก่าครับ
ตัวเก่านะใส่4ใบนี่ก็4ใบเฮ้ยตัวใหม่ใส่2ใบเหรอเนี่ยตัวเนี้ย
เมื่อกี้4 ใช่ครับ มันกินพื้นที่ครับตัวนี้มันคือศูนย์ห้ามกัน
อ๋อเนี่ยที่ไปตบจอมมารรอบชิงใช่ไหม
ผมเอาไปเล่นศูนย์ครับใช่ ใช่ครับ
อะไรห้ามกันบ้าง
ไม่ใช่รอบชิงรอบรองครับ
อ๋อรอบรองอ๋อไม่ได้ออกคลิปคือเดี๋ยวนะ
ครับ
คือตบจอมมารล่วงนี่คือห้ามอะไรกาดบ้างนะ
ห้าม1กับ0กันครับ
ห้าม1กับ0กันแล้วพี่
ใช่ครับ
จอมมารมีฮิวไหม
ไม่มีครับตกแดม
ไม่มีก็เอาแบงค์ย่อยมากาดนะใบละ 5,000 ก็บอกว่ายอมครับ
เฮ้ยเขามีอยู่ใบหนึ่งเขาปาเฮเทโรลาวเตะผมไปตวงแต่ว่าไม่รอดอยู่ดีครับนี่
เสียดายไม่ได้อัดคลิปจอมมารล่วงพระสัตว์ถึงตัวไหนละ
ถึงตัวนี้ครับเมื่อกี้ตัวนี้เสร็จแล้วก็มาเป็นเกตหนึ่ง
มาตัวนี้4 ใบ
ตัวนี้ก็ ใช่ตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับเอาไว้วนเด็ก
เดี๋ยว ถ้าตัวใหม่บอกพี่ด้วยนะ4 ใบ
อัน นี้ก็ตัวเก่าครับเยเกอร์ยังไงต้องใส่สิไต้เทียมครับ 2ใบ
4 ใบ ไอเทม 2ใบเหรอ
ใช่ครับเพราะอันนี้ก็ไต้เทียมเหมือนกันครับไต้ได้เหมือนกัน 2ตัวนี้
เอ้ยอ๋อ ตัวไหนเก่งกว่ากันตัวนี้ดิ
ผมชอบตัวนี้มากกว่ายัสโซจั่วแค่นั้นเองเข้าบ้านจั่ว
ยโซจัวเนี่ย
อันนี้ PG ใหม่ครับ
ทำอะไรได้มี skill อะไรไหมนอกเหนือจาก
ปกติ PG เนี่ยปาเข้าช่องการเดียนแล้วต้องทิ้งมือใช่ไหมใบนี้เอาเข้าโซ
อ้าวเหรอ
<laughs> ให้มันติด Darkness ครับ
โอ้โห นี่มีตัวขุดโซอะไรป่ะเนี่ย
มีเดี๋ยวตัวนี้จะเด้งขึ้นมือได้เดี๋ยวผมอ่านดีกว่าเพื่อความชัวร์ เข้าสู่ช่อง G เอามือหนึ่งใบยัด soul ครับเลือก vanguard ที่มีความสามารถ Darkness ครับตัวนั้นจะไม่ถูกคิดจนจบการต่อสู้ครับยังมี skill ใน drop zone GB 2ติด Darkness นะครับ counter blast 1เอาตัวมันจากใน soul หรือว่าจากในหลุมไปบายนะครับเอาตัวมันขึ้นมือจากในหลุมอีกทีงงไหมครับ คือมีสองใบ
เดี๋ยวจะมี combo ไหมตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอผม
เราจะทำ combo ให้ดูไหม
ก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยทำให้ดูก็ได้
เดี๋ยวดูนะถ้าไม่ลืมเดี๋ยวทำให้อุ้ยตายแล้วพี่ลืมกลับ ไอเนี้ยกระดาษนี่มันกระดาษบัดดี้เดี๋ยวพี่ลืมพี่อัดคลิปไปหลายๆคลิปเดี๋ยวลืมแล้วนี่เป็นของบัดดี้
โอเค
นี่ trigger
จีฮิลใบใหม่ครับ
heal ชุดใหม่เหรอเฮ้ย
ใช่ครับ
skill อะไรมีไหม
ก็เอาตัวเองเมื่อปาใบนี้เพื่อเป็นค่าคอนจีการ์ดเอาตัวมันกับฮิลหนึ่งใบในหลุมบายบายเลือก soul charge หรือหงาย dam ก็ได้เหมือนปกติฮิล
อ๋อปกติ
ครับผม แมวตัวเก่าครับ4ใบ
4ใบ
คีเก่า3ใบครับ
น
คีเก่าอีก2 ใบ
ี่เราเน้นคีย์เลยใช่ไหมเนี่ย dark เนี่ย
ก็ไม่ส่วนใหญ่ผมเน้น stand ครับ ผมเน้น stand เป็นหลักมากกว่าเพราะว่า deck เนี้ยมันคือ0กับ1
คือวันนี้ครับ
คือ deck เนี้ยมัน1กับ0ห้ามกันครับผมก็เลยอยาก stand มาตีหลายๆรอบให้เขากันไม่ได้
โอ้โหมือแตกด้วยเอาเกรด2มากาก็หมดมือครับ
ใช่ครับอันนี้ stand อีก3ใบครับ
โอ้โหเน้น stand นะครับการไม่ได้นี่ร้อง
ใช่ครับ
เอาต่อไปเป็นเกรด4เลยใช่ป่ะ
ต่อไป เป็นเกรด4ที่ยังไม่ใช่จีการ์ดเกรด4เอาไว้สไตล์
เอาจะเอากีจากจีการก่อนเลย
บาลัม
เอาบาลัมก่อนตัวใหม่นะ
ใช่ครับอันนี้เป็นตัวใหม่
มี skill อะไรเจ๋งๆว่ามาเลย
counter blast 1หงายหน้าตัวเองนะครับเลือก rear guard 1ใบเราสู่พลังตัวนั้นมาเป็นของเราครับให้ตัวนี้
โอ้
ก็คือถ้าเราเลือกตัว
9,000
9,000 ตัวนี้จะได้พลังบวก 9,000 ครับแล้วก็ retire ตัวที่เลือกครับ
บวก 9,000 เหรอ
<laughs> ใช่
เลือกคู่ต่อสู้
ใช่ครับแล้วก็
ก็บวกเลือก van แม่งเลยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่เอา van ไม่ได้นะอย่างเช่นเนี่ยมัน
แล้ว
attack เท่าไหร่เนี่ย
15,000บวก11,000 26,000ครับ
15,000แล้วก็บวกฐานอีก11,000เป็น26,000 26,000เราไปไล่ตัวเอาไป basic อ่ะ9,000พอเกรด2ฮะ
ใช่ครับ
9,000
สูบพลัง
ก็เป็น 35ไอ้
ใช่ครับ แล้วก็ตัวมันบวก1ไดครับ
เป็น4ได้
ถูกต้องแล้วก็ เราสามารถเลือก soul charge 2ตามจำนวน G Soul ที่หงายอยู่ได้ครับ
อ๋อตัวนี้ที่เราคุยกันในคลิปแล้วนี่ตัวนี้
ใช่ใช่ครับแล้วก็มี skill GB3 ติด Darkness ครับถ้าใน soul เรามีการ์ด13ใบหรือมากกว่านะครับในทั้ง turn นี้เลยคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรด1จากบนมือมาป้องกันได้
โอ้โห ห้าม PG มากัน
ใช่ ถูกต้องครับแต่มันติด
แล้ว
GB3
อ๋อ GB3 นะแล้วลูกพี่เขาเนี่ยสายเนี่ยชาร์จทั้ง
ใช่ใช่
deck เลย
<laughs> ชาร์จเยอะครับ
อ๋อ4ใบเลยต้องหงายตัวเองป่ะ
อันนี้ต้องหาตัวเองครับ
อ๋อใช้ได้2ครั้ง
ใช่ครับ
GB3 นะ
GB3 ครับ
เป็นรหัสอะไรเนี่ย
เป็นรหัส GCP
โอเค
14
ไม่เป็นกี่ R Z R เลย
เป็น SP ครับอันนี้
อ๋อเฮ้ยติดโหล
<laughs> แล้วก็มีแบบ Triple R
SP
ยังเพิ่งมีใบเดียว
ข้างล่างอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อมันมาวางหลอกไว้โปะเลยอัน full art เลยนะต่อไปครับ
ต่อไปนี้ใบเก่าครับเบลดามาออส
2 ใบ
2ใบจิลเดเร2ใบครับ
จีเลย2ใบใบเก่าทั้งนั้นเลย
ชาลาฮอตใบหนึ่งครับ
ฮอตไอชาฮอตเนี่ย1ใบ
ไอตัวนี้ใบเดียวครับเป็นใบใหม่ครับแต่ผมไม่เคยอ่าน skill มันเลยผมใส่เพราะว่ามันไม่มีที่
อ้าว อะไรนะอีกทีนี่ที่มันเหลือ
<laughs> คือที่เนี้ยเอาจริงคือผมต้องใส่ CB แต่ผมลืมมา
ซีบีดอ่ะ
ใช่ผมลืมมาครับ
อ๋อตัวนี้ก็คือ ไม่รู้ซีบีเรือมาเลยใส่ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ครับ
งั้นผ่านไปแล้วกัน
ผ่านไป
เนี่ย
อันนี้ GB8 ครับ
ต่อ GB8 ตัวเก่าไปดูการเดียนดีกว่า
ใบหนึ่ง เอาจริงมันคงไม่ถึงหรอกผมว่า
ก็ใส่ไปงั้นแหละ
<laughs> ไม่เราปิดก่อนเราก็ตายก่อนครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่แล้วมั้ง GB8 นะเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ ต่
ย้ำนะครับนี่เป็นโครงนะใครชอบอะไร
อไปเป็นจีกา
เรามาดูจีการ์ดตัวใหม่ก่อนดีกว่า
อันนี
ตัวไหนตัว้ไหน
ตัวเก่าเป็นจีกาไงจีกาครับ2ใบ
แล้วตัวใหม่ก่อนมีจีการ์ดตัวใหม่ก่อน
ตัวใหม่นี่ตัวนี้
นี่
บอกว่าโซ8 ครับโซ
โอ้เดี๋ยวนะเงามันบัง ตัวไหนที่โอ้ไม่นะเดี๋ยวนะ
ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวเขียวนี่นะ
ใช่ครับ
ใส่2ใบ
โซ8 ใบครับเข้าสู่ช่อง
ว่าไง
G โซเรามี8ใบมากกว่าชิวบวกหมื่นครับ
ง่ายๆเลยโซถึงอยู่แล้ว
ง่ายเลยแล้วก็มี skill ล่างเมื่อเข้าสู่ช่อง G เราสามารถเอาเกรด1เดี๋ยวไปผมอ่านดีกว่าติด Darkness อีกไหม เกรด1สูงกว่าที่มีความสามารถ Darkness เข้า soul ครับได้จั่วหนึ่ง
โอ้โหจัวด้วย
ใช่
เร็วจริงตัวใหม่มีอีกไหม
ไม่มีแล้วครับแล้วก็มี
แล้วก็ตีกาตัวเก่า
G การ์ดปารีสแซงต์แชร์แมง
เฮ้ย ที่เนมามันอยู่ใช่ไหมทีมเนี้ย
แชมป์ฝรั่งเศสครับ
เฮ้ยไม่แชมป์ปีนี้เขายกเลิกฝรั่งเศสไม่มีแชมป์
โอเคหมดแล้วครับหมดแล้ว
อันนี้ ก็ถือว่าเป็นแชมป์อยู่ใช่ไหมเพราะแชมป์เก่าอันนี้2ใบ
ใช่ครับหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดู combo กัน มาเรามาดู combo แรกเรา combo แรกว่ายังไงดีต้า
โอเคอัน
ก็คือ
นี้คือเราเล่นรีด normal ไปแล้วก็คือเอาเข้า soul เข้า soul เข้า soul ไปแล้วแต่ใบไหนก็ได้บุยบุยไป
โซมันต้องมีอยู่แล้วเล่นมาขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้การ์ดบนมือนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่การ์ดใน soul
ครับ
เดี๋ยวพี่จะคลี่ดูมีอะไรบ้าง ประมาณนี้ประมาณนี้วางให้ดู
โอเคครับ
อันนี้ก็เป็น
ก็
damage อ่ะเราโดนแค่3 damage
ครับ stride
นี่เป็นเกรด4นี่เป็นกอง
แบบ stride ไป เป็นอยู่ไหน นี่
stride แรกว่าไง
ปึ้งบาดัม
ไปเลยบลัม
ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเลือกใช้ skill ตัวนี้เพื่อดูมือผมก่อน ตัวนี้บอกว่าเอาเกรด2หรือสูงกว่าเข้า soul กับตัวมัน ปรึบ
เก็บให้หมดปุ๊บ
ปรึบ
ยัดเข้าตูด
จั่วการ์ด2ใบครับ
จั่ว2ใบปุ๊บ ปุ๊บ
โอเคทีนี้ผมก็จะเห็นมือผมแล้ว
นี่ การ์ดผมก็พี่ก็สลับไปแล้วนะการ์ดมั่ว
ว่าควรจะเล่นอะไรแล้วก็ skill นี่ soul charge 2ครับ เฮ้ย skill ฐาน
ปึ๊บ
soul charge 2ปุยปุยปุยดูดฮิวเข้าไปด้วย แล้วก็เอา การ์ดที่มีความสามารถ Darkness หนึ่งใบจากมือเฮ้ยจากในนี้เข้าเฮ้ยเอาขึ้นมือโอเค
จากโซขึ้นมือ
ใช่ครับ
ตัวไหนตัวไหน
ผมดูไว้นะตานี้เราไม่น่าได้เล่น เราไม่น่าได้เล่นแบบศูนย์อะไรพวกนี้เพราะเรายังเป็นไตแรกอยู่ผมก็จะเอาเป็นตัวรีด normal ออกมา แล้วก็เอามือหนึ่งใบยัด soul หัว assassin เข้า soul แล้วกัน assassin มันอยู่บนมือ
ต่อไปทำไงต่อ
แล้วทีนี้ผมก็ใช้นี่ลงไปเปิด5 1 2
ไม่มี trig เลยอู้ยตายตายตาย
3 4 5ผมเลือก2ใบเอาเข้า
เอ้ย
soul
สองใบเข้าโซ
แป๊บนึงนะผมขอนับ soul ก่อน2 4 6
มันไม่ใส่
8 10โอเค10ใบ
ไม่ใส่สีให้มัน
ผมก็จะเลือกเป็น2ใบนี้ แล้วก็ที่เหลือเอากลับกอง เพราะเรามีแมวมือแล้วเราไม่กลัวเปลือง counter blast อยู่แล้ว
แมวมือทำอะไรได้
แมวเอาตัวมันกลับกอง soul charge 1ผมจำไม่ได้ว่ามัน
หงาย damage ใช่ไหม
เดี๋ยวผมอ่าน skill ให้เลย เอาตัวมันกลับกองสับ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  soul charge 1 soul มี6หงาย dam ถ้า soul มี10จั่ว1ครับ
โอ้โหเตรียมโจทย์ได้เลยครับ
ใช่ครับ แล้วก็ skill เยเกอร์เข้า soul 2ใบครับ
เฮ้ยอันนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ใน soul ครับเอาเข้า soul ใช่มาจาก
โซอะไรอ่ะ
skill ของตัวนี้ เอาเข้า soul
โซก็มี1 2 3ไม่นับเกรด3กับเกรด4นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ย12ใบแล้ว
ครับ skill ของเยเกอร์ ผมเลือกใช้ตัวแรกก่อนเข้าบัสจั่วค่อยๆใช้ทีละตัวครับอุ้ยได้แมวมาอีก ผมใช้ตัวที่2เลยเข้าบัสจั่ว บวกได้ฮิวมาอีก
เฮ้ยมันเยอะจัง trigger ไม่ได้เรียงเมื่อกี้เก็บการ์ดไม่ได้เรียง
แล้วผมก็ เอาแมวลงไปแมวกับกองผมหา
ปุ๊บ
counter blast เพื่อผม เล่นตัวนี้แล้ว soul charge ได้เยเกอร์อีกใบ
แล้วก็สลับใช่ไหม
ผมจะหา counter blast มาจั่วอีก
มาพี่สลับ
โอเคครับ
เพราะในตรงนั้นไม่เห็นสลับต่อไปไง ต่อ
soul charge หงาย dam จั่วครับ
soul charge
ใช่ครับ ปึ๊บ ได้ PG หงาย dam
ไง dam
ไปไหนก็ได้จั่ว
นี่ดีกว่าไงนี่ดีกว่า
แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
นี่แล้วก็จั่วหนึ่งใบเฮ้ยมือหนาจังวะเฮ้ย
ปึ๊บ แล้วผมก็ลงตัวนี้ลงไปเปิด7
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้เปิด7
เปิด7ตีดมา1 2 3
3 4 5 6 7
4 6อุ้ยทิกมันเรียงกันนี่เมื่อกี้จับเป็นก้อนไม่ได้แตกการ์ด
แล้วผมก็เอาใบนี้เข้า soul
เข้าโซ นี่เราเลือกตัวที่ไม่ใช่ trig ออกมานะครับค่อยๆเลือกออกมาเลือกเดี๋ยวจะทิปเต็มเดี๋ยวจะไอ้เหลืองๆเต็มกองเลยครับ
ใช่ครับ
trigger เราเนี่ยจะเพียบเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ รีดกรองกันนี่เอง
นะครับพี่พงษ์ตัดไหมครับ
ต่อไป เอาตัดหน่อย ปึ๊บต่อไป
แล้วก็ skill ของ Vanguard ครับ counter blast หนึ่งหงายจี ยิงเขาหนึ่งตูม
ยิงอะไร
ยิง rear guard ครับ
ยิง rear guard เลือกหนึ่งใบเลยยิงตู้ไม่สนใจ
สูบ แล้วก็สูบพลังเข้ามา
แล้วถ้าเขา resist ยิงไม่ได้ใช่ไหมเราต้องยิง
ยิงไม่ได้แต่สูบพลังได้นะ
ฮะ
สูบพลังได้นะครับ
อ๋อ
อ๋อถ้าเป็น resist เราเลือกสูบพลังสูบก็คือก๊อปพลังมา
ไม่ถูกทำลาย
เพิ่มพลังให้เราแต่เขาไม่ได้ลดนะถ้า resist เราเลือกได้ใช่ไหม
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะผมอ่านก่อน
เลือกไม่ได้ไหม resist อะ
ใช่เลือกไว้ได้ถูกแล้ว
resist เลือกไม่ได้เราต้องเลือกตัวที่ไม่ใช่
ใช่ครับ
resist แล้วก็ทำลายแล้วก็ดูดพลังอย่างที่บอกมา
ใช่ครับแล้วก็ soul charge 2ยิงเข้ามา soul charge 2โอ้ย
เติบ เติบ
กิน trigger เข้าไป แล้วก็ จะได้บวก1ได้
โอ้เป็นสี่ได้แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ลงไปผมเอาไงแดม
เติบ เอาอีกแล้วหงายแดมหนึ่งใบ แนวนิทานกันอีกแล้วนะครับ
<laughs> ตัดไหมครับ
ไม่ตัดแล้ว
soul charge
เรานิทานครับ
อุ้ยกิน trigger จั่ว
โอ้ย เหลืองอ๋อยเลย
อุ้ย แต่แบบนี้มาอีกผมก็ลงไปอีก
มาอีกแล้ว
เปิด 5 1 2 3
เหลืองล้วนๆละมืองานเนี่ยต้องเปิดตรงนี้ว่าตามองไม่เห็น
4 5 โอเคเดี๋ยว ได้นี่ปุ๊บเอาใบนี้
โอ้ยเหลืองเพียบ นี่แหละเพราะเรารีดออกนะครับ
ได้ใบนี้
ตับ เดี๋ยวมีการรีอะไรเข้ากล่องได้ไหม
เนี่ยเดี๋ยวผมจะ re stand เข้ากอง แต่ผมไม่รู้นะจะ soul charge มัน
เพราะเดี๋ยว
random อยู่แล้ว
เราจะเอานะเด็กเนี่ยเรารี
ไม่ครับมีตัวนี้อยู่
อ๋อ
<laughs> ตัวนี้รีกองได้
รีได้เรื่อยๆนะ
ลงครับ skill เอาต้องมันกลับกอง
โอ้โหยัดเข้าอีกแล้ว ดากนะครับ ดากอีลู ดากอีเล็ก
Soul charge หนึ่งครับ
เอาวันนั้นการ์ดมีคนลืมร้านพี่นะครับ
trigger จั่ว
น่าจะเป็นน้องพิมพ์ลืมไว้นะครับ ดาร์กเนี่ย
อ๋อเหรอ
มีน้องพิมพ์ลืมไว้
จริงปะ
โอเค
ใส่กล่องมือถือใช่ไหมน้องพิมพ์
พวกนี้ไม่น่าได้ใช้แล้วผมดูแล้ว
ใช่ อยากเล่น Dark เหมือนกัน
อันนี้ศูนย์
โอ้ดาร์กตัวนี้เก่งมากเนี่ยโอ้โหโคตรเก่งเลย
ลงศูนย์ห้ามกัน
ต้องกลับมาเล่นแล้วเนี่ยเล่นแต่ดาร์คแคนเดียวเนี่ย
ออกไป ตรงนี้ ศูนย์ห้ามกันเหมือนกัน
เอาแล้วสูตรด้านกรรมนี่แรงมาก
เอาจริงๆผมลงไปงี้เลยก็ได้นะแต่มันก็เปลืองมืออยู่เหมือนกันผมลงแค่ข้างนี้
แล้วแต่ ลงข้างเดียว
มือเหลือ3มือหมดแล้ว
เฮ้ยสามไม่เหลือตาหน้าตายเปล่าวะ
รอดอยู่รอดอยู่
รอดแล้วอ่ะ
มีฮิวอันนี้ก็ตีไป 16,000 ศูนย์ห้ามกัน
16,000 โอ้โห
แล้วก็อันนี้บวก5,000
ปล่อย
21,000อันนี้บวกอีก2,000ติด Darkness กลายเป็น20,000อันนี้21,000กลายเป็น23,000ศูนย์ห้ามกันเทือแรกมันยังไม่ค่อยมีอะไรอันนี้ van ตี
ตี สี่น้ำสี่สี่ได้
4 ไดใช่ครับเช็คไปที่1
หนึ่ง
เฮ้ย
เช็คตรงนี้เช็คตรงนี้สอง
คีเอาออก
คี
คี
สมมติเขาพีจีมา
ผมให้ตัวนี้แล้วกันเพราะว่าตัวนี้พลังมันเยอะกว่า
คี คีตัวนี้
16,000
คีและพลัง
ครับ stand
stand มาอย่างที่คิดพลังไหน
<laughs> พลังให้ข้างนี้
พลังข้างนี้นะครับ
stand
stand พลังข้างไหน
<laughs> พลังข้างนี้
ข้างนี้นะครับ
เพราะรีบไปเยอะเลย
บวกไปเลยครับเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตีไปประเด็นไม่ใช่อะไรโอเคจบ
ครับ
สมมติคู่ต่อสู้ไม่ตายเราขึ้นมือใช่ไหม
ครับ
แล้วคู่ต่อสู้ก็ตีเราสมมติเราเขาเหม็นหน้าเขาต้องตีข้างเราถูกไหม
ส่วนใหญ่จะตีข้างครับอย่างพี่แฟรงค์ต้องตีพี่แฟรงค์ก็ตีข้างผม
เขา ทุกคนนะครับเพราะว่ามันสูตรทั้งสมมติคู่ต่อสู้ตีเราก็จะกาดเก็บไว้ตัวใช่ไหมเราจะเลือกเก็บไว้ตัวหนึ่ง
ใช่ผมจะเก็บไว้ตัวหนึ่ง
สมมติคู่ต่อสู้ต้องตีตัวแรงก่อนถูกไหม
ใช่แต่บางครั้งผมก็ทำงี้ได้นะจิกะแล้วพายนี่หนีได้
ตัวนี้เรา ยังไง
ปา
ทำเลยดิ
คือถ้าเขาตีข้างนี้ผมปาจิกะแล้วผมก็ใช้ใบนี้
ตีเขาตีตัวนี้ใช้จีการ์ด
ใช่ ตัวนี้บอกว่าเอาหนึ่งหรือสูงกว่าเข้า soul ที่เป็นความสามารถนั้นเนี่ยผมก็หนีมันเข้า soul แล้วจั่วหนึ่งแล้ว turn หน้าผมก็เอาออกมาใหม่
เดี๋ยวนะพอตีตัวนี้แล้วพอเข้า soul ต้องเลือกตีใหม่ไหมหรือว่าวไปเลยวืดไปเลย
มันก็หายไปเลย
เอาว่าวไปเลยเราเข้า soul ปุ๊บ
ปุ๊บแล้วก็ได้จั่วหนึ่งด้วย ได้แมวมาอีก
เหลืองยังเหลืองอ่ะ เขาหมั่นไส้เขายังตีตัวนี้ต่อ
ผมปล่อย
ปล่อย
ไม่เอาข้างนี้
ไงต่อเข้าเธอเราละ
stand อุ้ยอันนี้กลับไปก่อน stand
ตัว
จั่วโอ้โห
trigger อ่ะรีดอยู่ได้ไง
โอ้ยตอนนี้ต้องไตเปลือง
เปลืองไหม
เปลืองนี่
อุ้ยเกือบไม่มี
ผมลืมเอาเยเกอร์ขึ้นมือเยเกอร์มันขึ้นมือได้นะแต่ผมลืม
stride อ่ะ ขึ้นตอนไหน
ขึ้นตอน turn เรา
ขึ้น
counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง soul charge หนึ่งเอามันจากใน soul ขึ้นมือใน main phase อะใช้ใน main phase
main phase ใช้ไปไม่เป็นไรเราถือว่าเราลืม
โอ้แต่ผมจั่วมาแล้ว
ไม่เป็นไรก็ทิ้งตัวหนึ่ง
สมมติผมทิ้
ใช่ไหม แต่ทิ้งตัวจั่วแต่ทิ้งตัวจั่วไม่ได้
งตัวนี้ดีกว่า
เราต้อง counter blast ป่ะ
counter blast ครับ soul charge แต่ไอใบ soul charge ผมมันเอาไปทิ้งมันอยู่นี้ โอเคแล้วผมก็เข้า turn จั่ว ถูกไหม
ใช่นี่เราเล่นคนเดียวนะครับ
โอ้โหแมวเต็มเลยใจครับ
เกือบ stride ไม่ได้แล้วมึงศูนย์ทั้งมือเลยมึง
เดี๋ยวแป๊บผมขอดูใน soul ผมไปครับ มีอะไรบ้าง หนึ่ง
เจ็บจริงๆนะตีแล้วศูนย์ห้ามการเนี่ย
ไม่ได้
0 กับ 1ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
ผมเล่นตัวเดิมครับ
อันนี้ถ้าเกิดคู่ต่อสู้เล่นเล่นตัวเดียวกันนี่ยุ่ง
นี่มาตัวเดิม
แต่สูตรทั้งมือ
อุ้ย ก็แหกครับศูนย์เต็มมือครับ
skill ครับ
ไม่รู้ใครแหกก่อน
soul charge 2ครับ อุ้ย
soul charge 2อะไรต่อ
กิน trigger เข้าไปแล้วเอาหนึ่งใบจากในนี้ขึ้นมือครับ ผมเลือกเป็น แต่เลือกยากเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เลือกยาก
ของดีทั้งนั้น
ผมเอาเป็นกัตทิวกัน
อ๋อ
กัตทิวเอาขึ้นมือแล้วผมก็ไม่ใช้เข้า soul ผมลงแมวไป skill แมวกับกองเหมือนเดิม ตอนนี้ผมว่าผมจะรีดกองให้เหลือแค่5ใบครับ
มา
เพราะมันตัวนี้มันใช้4 ได้
ปิดเกมปิดเกม
ใช่ผมจะต้องปิดเกม
ลองดูป่ะไม่ต้องสามละต่อเลย
soul charge ครับ อุ้ย
สมมติถ้าปิดไม่ได้แล้ว5ใบนี้เรารีอะไรเข้ากองได้
แมว มีไอ้นี่รีได้ครับจั่ว
รีอะไรได้รียังไงอ่ะ
เลือก13ใบไว้
13ใบ
เลือก13ใบไว้ใน soul ครับที่เหลือเอากลับกอง
โอ้โหโอเคไม่เป็นไรตามสบายครับพี่น้อง
จั่ว ลงแมวไปอีกตัว
ดูดิเหลืองนั่นเลยดูดิ
<laughs> มีแต่เหลือง เหลืองเยอะเกิน
แล้วไงต่อ มึง search ไม่ใช่เหรอมึงจะสลับทำไม
soul charge ไงเดม
โอ้ยเหลืองยังเข้า
จั่ว
มึงใส่เหลืองมา 20ใบบอกว่าวะเนี่ย
จั่วยังเป็นเหลือง <laughs> แป๊บหนึ่งผมนับก่อน ตอนนี้ deck เหลือ
เหลือ6 ใบ
6ใบ 6ใบ6ใบ
เอาไงดีอะไรกลับกองไหม
ผมคิดว่าผมจะไม่ไปต่อ
เราจะปิดเกมนะครับ
<laughs> คาราบาลหนึ่ง
คาร์บัสหนึ่ง
หงายปรึง แล้วผมก็ยิงเขาใบหนึ่ง
ยิ
เหมือนเดิมดูสูบพลัง
ง damage ยิง rear เขาแล้วดูดพลัง boost
แล้วผมก็จะไม่ soul charge ด้วย ผมเลือกแค่ดูดพลังเข้ามาเฉยๆ
กี่ได้4ได้ป่ะ
ใช่ครับสี่ได้ แล้วก็ตัวนี้ลงไป
แล้วนี่ต้องเรียกไปตีกันไหมเนี่ย
แมวอีกตัวไปกับกอง
โอ้ยเราไม่มีตัวตีเนี่ย stand ไม่มีประโยชน์เลยเนี่ย
มีครับมีอยู่นี่ แต่ยังไม่ได้ลง ผมหาตัวนั้นอยู่ แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน soul charge หนึ่งครับ หงายแดม
อ้าว
จั่ว หมวกอยู่นี่นี่เอง เหลือ5ใบแล้ว
5ใบนะครับ
โอเค
5ใบนี้ยังทันนะเดี๋ยวเราเช็ค4ใบถ้าไม่มีดอใส่ดอไหมมาต้า
ไม่ได้ใส่ครับ
โอ้ไม่ใส่นะครับใส่ไปหัวแตกนะครับ
ลงไป ลง
หมายแล้วศูนย์ห้ามกาด
กัสทิว กัสทิวครับ skill ก่อนจะลงครับ ถอด soul ที่เป็นเกรด2
ทำอะไร
2ใบครับ
ไปไหน
แบบนี้ ผมถอดตัวนี้อยู่ไหนเนี่ย มันไม่ได้อยู่ใน soul ผมถอดตัวนี้ก่อน ตัวนึง ต้องเป็นเกรด2นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ถอดตัวนี้ แล้วก็จะได้รับเทคของตัวเกรด2ที่ถอดมา
อ้าวเหรอ
<laughs> ใช่
ศูนย์ห้ามกาด
ศูนย์ห้ามกัน
0 กับ1ห้ามกาด
แต่เอาจริงๆนะถ้า full เลยคือต้องมีตัวนี้ใน soul สัก2ใบ แล้วก็ถอดมันออกมา มันจะกลายเป็นตีบวก10,000อันนี้ไม่ใช่บวกแค่5,000แล้วก็ skill ของตัวนี้เมื่อเข้าสู่ช่อง
โอ้ย โอ้
rear ครับ อันนี้ skill ก่อนจะลงช่อง rear ได้เปิด7เอาไว้เช็คกองเฉยๆ
เปิด7ไหนเราให้กล้องดู
<laughs> มีซิกแค่2ใบ
เอาทิกเหลือ2ใบวอต้าทำไงดีวะ
อย่างน้อยก็ออกใบหนึ่ง อย่างน้อยก็ออกใบหนึ่ง
เอาสลับ
แต่มี PG ด้วย โอเคอยู่
อ่ะ
แล้วอันนี้แล้วก็ข้างนี้ตีก่อน16,000 0กับ1ห้ามกันครับ skill ไอ้นี่
ไม่ลงมาบูทเหรอ
ลงไปมันก็เท่าเดิมครับ
เพราะไม่มีประโยชน์นะบวก 4,000
เฮ้ย ไม่เท่าเดิมถ้าผมมาตัวเนี้ยผมจะได้บวก5,000ด้วย
เอาไหม ลงไหมลงไหม
นะลงก็ได้
บุกไปเลยปิดแล้วไม่ไปต่อ
<laughs> ตัวนี้จากการ boost 9,000 ติด damage ปึ้ง กลายเป็น16,000บวก9,000 25,000
25 0 1ห้ามกาด
ใช่ อันนี้21
มันจะมีจีการ์ดสักกี่ใบเชียว
<laughs> ใช่ อันนี้21 0 1ห้ามกัน
2 1 0 1ห้ามกาด
อันนี้ 1ห้ามกันเฉยๆครับ van 0 0 กันได้ปกติ
โอ้โหเช็ค4ใบ
เช็ค1 2 stand เผาให้ข้าง
พลังให้ใคร
ให้3 stand
โอ้ยเยี่ยมพลัง
เผาให้ข้างนี้
4ใบนะครับ
ได้ PG กลับมาด้วย
ปิดเกม
แล้วนี่ก็ตีอีก0 1ห้ามกัน อันนี้ก็ตีอีก0 1 ห้ามกัน
เราจะกลับกองโอเค
skill
สกลับกองยังไง
จบ turn
กลับกองไหม
ผมใช้ skill ใช้ skill ตัวนี้ก่อนก็ได้ มันบอกว่า ถ้าจำนวนการ์ดใน soul ไปตัวนี้จะบวก2,000เป็น text con ถ้า soul เรามี10ใบมากกว่าแล้วมีเทค ให้ว่าถ้า soul เรามี15ใบมากกว่า retire มัน
ใส่มาแล้ว
เลือกการ์ดใน soul สัก13ใบ
เข้าไป
ไม่13ใบเอาไว้ต่ออุ้ยผมลืมว่าตัวนี้สามารถลงได้เอามาลงต่ออีก
อ๋อ นี่
wave ได้
โอ้ลืมไหนเว็บไหนวะ
ก็คือถ้าสมมุติเราตีก่อนจะตี wave เนี่ยแล้วก็เอา assassin กระโดดลงมาได้
อ๋อที่กระโดดลงมาตีเอ้ยลืมเลยตัวนี้โคตรทีเด็ดเลยอ่ะ
มาตีแล้วก็สูตรห้ามกัน ได้ wave แต่ผมว่าเอาไป boost น่าจะดีกว่าตัวนี้พลังมันจะแรง แล้วเราก็เก็บไป ผมเลือกไว้ในโซน
ไม่งั้นเรามาบูทฝั่งนี้ได้นะ
ใช่ อยู่ไหน เยเกอร์
บูทแล้วพลังถึงเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ยเป็นหมื่นเลยเนี่ย
อันนี้พลัง20,000ครับ
20,000เลยฮะเนี่ย
ใช่ครับ
แหม20,000ยังไง20,000ยังไงกระเด้งออกมาทำไงต่อ
มันบอกว่าอันนี้ผมจะ
ถ้าไม่ลืมอ่ะ
soul 10ใบบวก5,000แล้วถ้า soul เรามี15ใบมากกว่าตัวมันบวกอีก10,000ครับ
เป็น 15,000แล้วตัวบูท 5,000 บูท 20,000แล้วจับสไตล์เข้ามา
หมื่น อันนี้
ห้ามการด
36,000 ครับ
เอาตัว 5-6 หมื่นห้ามพีจี
ข้ามศูนย์ด้วย
ตายไอ้ต้ามันลืมนะครับน้องต้าลืม
1 2
จริงๆห้ามลืมนะตัวนี้บอกเลยแต่ว่าเขาไม่ได้นั่งฝั่งนี้ไงเขานั่งฝั่งโน้นเขาเลยลืม
3 4 ใช่ 5 6
นี่เอาไว้ใช่ไหมเนี่ย
7ใช่ครับ8 9 10
อย่าลืมจั่วสไตล์นะเว้ย
11 12
อย่าลืมตัวไปสไตล์นะมึง
มีอยู่มีเยเกอร์อยู่ เมื่อกี้ผมหันฟับเหมือนกันนะ
ลืมตัวสไตล์
นี่ผมเลือก 13ใบเนี่ยไว้ต่อ
13 ใบมานี่
ที่เหลือผมเอากลับกอง
นี่มาดู มันเอาสีเหลืองกลับเข้ากล่อง1 2 3 4 5 6 7 8ใบเหลือง7โอเคปิดเกมการรัชนีโอเค
ใช่
บ๊ายบายเรียบร้อยจบแล้ว
เย่
ได้แชมป์มาวันนี้ก็ท่านี้แหละประมาณนี้ใช่ไหม
ก็ประมาณนี้ครับ
พี่ก็ไม่ได้ดู
แต่ผมจำได้แล้วว่าตอนท้ายผมเล่นผิด
นะจริงเหรอ
ใช่ผมเพิ่งมานั่งอ่านเมื่อกี้ไอ้ตัวเนี้ยว่ามันดูดพลังจาก resist ไม่ได้เขาติด resist แต่ว่าผมเอาข้างเดียวตีแล้วเขาตายเลย ยังไม่ถึง van
แล้วตัวอื่นเขามีตัวที่ไม่ติด resist เนี่ย เขามีตัวอื่นไหม
เขามีตัวอื่นไหมไม่มีนะครับ
อ้าวแล้วก็ไม่ได้ดูพลังดิ
ไม่ได้ดูดพลังครับแต่ว่าได้บวกได้กับได้ช้าเฉยๆใช่ใช่ครับ
อ้าวเล่นผิดนะครับ อ่ะสารภาพบาปกันก่อนเลยดีกว่าเด้ เอาไปแล้วครับของใหม่ใช่ป่ะ
ของใหม่ครับของใหม่
เอาหน่าหยวนหยวนเจอกันใหม่คลิปหน้าชนะเบิร์นอีกเจออีก2ที
ครับผม
ดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ